สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนและชาว Socialcam ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาแปลกใหม่นี่มาพร้อมกับเจ้าลายตัวนี้น่ารักไหม ขโมยหลานมา โอ้น่าก็พักตาบ้างเนอะวันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนเลย พักสายตานิดนึง จะมาบอกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกโปรนะคะ วันนี้จะเป็นโปรวันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบๆกันนะ ก็นี่โปรของมะลี่มะลี่นะคะ ตั้งแต่ลด 15% ถึง 20% นะคะ นี่โอ๊ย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  ล่วง นี่เพียงซื้อเลิฟแทนนะคะ 1 ชิ้นก็จะลด 15% หรือมาฝันดี 1 ชิ้นก็จะลด 15% นะคะ เมื่อจับคู่กันก็จะลด 20% นะคะ วันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็รีบๆกันหน่อยนะ เดี๋ยวช้าอดหมดนะ ไปแหละ วันนี้มาบอกเท่านี้แหละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ